สวัสดีครับ ผมพงศิรินนทชัยประธานศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านชุมชนแม่ระวานวันนี้มีโอกาสดีครับได้นำเสนอสินค้าประจำศูนย์ของศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านครับข้าวกล้อง ไรเบอรี่เป็นข้าวกล้องอินทรีย์ทำในกลุ่มของชาวนาแม่ระวานของศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านข้าวกล้องวันนี้หุงมาแล้วครับ เป็นไงครับน่าน่าทานไหมนะครับกินแล้วสุขภาพดีนะครับผมเนี่ยอายุหกสิบแล้วผมทานแต่ข้าวกล้องเนี่ยนะฮะร่างกายแข็งแรงนะครับมีไฟเบอร์ที่สูงมีธาตุอาหารครบนะครับถ้าเป็นข้าวสารมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะฮะข้าวขาวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือข้าวหอมมะลิประจำจังหวัดหอม เวลาหุง นะครับกลิ่นหอมมากรสชาติดีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือมันมีความปลอดภัยเพราะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยสารเคมีเลยสุดยอดเลยครับหุงที่ไหนอร่อยที่นั่นน้ำผึ้งแท้นี่ครับ นะครับน้ำผึ้งแท้ของเรานะครับจากแหล่งต้นผึ้งนะครับจากท่าสองยางนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายกันเป็นหนึ่งเราก็จะ จำหน่ายอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ขวดหมดแล้วหมดเลยครับถ้าหมดปีนี้ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับอนอกจากนั้นเรายังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์สบู่นะครับ มันอาจจะ packing ไม่สวยแต่คุณภาพเกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ packing แบบนี้ธรรมชาติซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะมีน้ำส้มผลไม้ส่วนผสมครับแล้วก็จะมีน้ำผึ้งแท้ตามอัตราส่วนใช้ดีมากเลยครับ ผิวพรรณนะครับเต่งตึง นะครับทางศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านเราก็ขอ นำเสนอผลิตภัณฑ์เอาสั้นๆ สามสี่ ตัวหนึ่งข้าวกล้อง สองข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือหอมมะลิประจำจังหวัดนะครับสามสบู่ใช้ชำระร่างกายดีมากๆนะครับผิวพรรณเต่งตึง